อ้าว Hello what's up ยินดีต้อนรับเข้าสู่กราม Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ สอง ของวันนี้แล้วนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเอ่อวิธีการเอ่อลงเสียงรถของ GTA SAN นะครับผม โอเคนะครับขั้นแรกให้คุณต้องมี ES File Explorer นะครับผมแล้วก็ไฟล์เสียงรถนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้เสียงรถก็คอมเมนต์มานะครับผมเดี๋ยวผมจะแจกนะครับอ่ะนี่นะผมเข้ามาก็หาแบบถ้าคุณมีเสียงรถอยู่แล้วคุณก็เอ่อหาไฟล์ที่ที่คุณเอามาที่ไว้แต่ผมเอาไว้ตรงนี้ เนี่ยมันจะเป็นสองไฟล์ตัวนี้เนี่ย ให้คุณกดคำที่ว่าตัดอะตัดครับผมแล้วก็ออกมา เอส ดี card ศูนย์ Android Data เอ่อ com the Rockstar Game แล้วก็ไฟล์ ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่มีไฟล์ audio นี่ก็เออก็ต้องแบบยังไงล่ะ ก็สร้างแฟ้มขึ้นมาได้ผม audio นะครับผมนี่นี่ครับผม audio ตัวนี้นี่นี่ที่กดอยู่ โอเคเดี๋ยวเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะโอ้ยเดี๋ยว โอเคนะผมตัวนี้กดตัดครับ กดมาที่ เอส ดี card ศูนย์ Android Data เอ่อ com the Rockstar Game แล้วก็ไฟล์แล้วก็เข้าไปที่ audio S F X มันอ่านไว้ที่อะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แต่มีคำหยาบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ก็เข้ามาแล้วนี่คนก็ทำการวางนะครับผม แต่ในที่นี้ผมวางไปแล้วผมก็จะเขียนทับ โอเครอสักครู่ครับผม โอเคนะครับผมสำหรับเอ่อในการแบบฟังนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ